สุภาพอะไรเกินบาท แม่นอยู่แล้วเจ้าของถ่ายรูปยังไปแย่งเบิ่งเจ้าของอยู่ <laughs> เห็นบ่นั่นแหละธรรมดา การเซลฟี่ทำไมเขาถึงมีเซลฟี่เขาถึงถ่ายให้ดูนี่เป็นเรื่องราวอันนี้คือเราพูดให้ตลกขบขันไปด้วยนะคุณโยมอันที่ไม่สมควรที่จะเอาไปจำก็ไม่ต้องไปจำหรอกปล่อยไปตามลมไอ้ที่เรื่องสมควรจำที่ก็จำนะเราบอกเลยนะอาการนั้นนะไข้เลือดออกจะมีลักษณะนั้นเนี่ย นะสรุปแล้วนะนั่นแหละไข้เลือดออก นะเตือนภัยหน้าฝน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ เตือนภัยในเรื่อง หน้าฝนในตอนอะไรตอนนี้อะไรตอนนี้มีอะไรอาหารอะไรที่ยอดฮิต เห็ดชนิดไหนก็ละเห็ดละโงกเห็ดละงากระวังดีๆจะเจอเห็ดละงาก นะสมัยก่อนที่อย่างที่เราเคยพูดว่าวันนั้นเมื่อวานก่อนพูดว่ามีการขุดหลุมฝังเห็นแต่ข้อเนี่ย ใช่ไหมเคยมีไหมคุณโยมอันนี้หลวงพ่อท่านพูดให้ฟังเราตามคนแก่คนเฒ่าพูดมา ขุดหลุมฝังเพื่อที่จะให้เหงื่อมันออกนะ <laughs> เกินว่า <laughs> ก็5 สลึงเนาะเอานั่นแหละแม่ นั่นแหละคือเป็นลักษณะนี้ เห็ดถ้าเราไม่มั่นใจว่ามันกินได้ อย่าไปรับประทาน นะ อันนี้เตือนภัย แล้วเห็ดรวมเนี่ยเขากองอือเยอะอยู่เนี่ยเห็ดน้ำหนาวกันเห็ดน้ำหนาวอยู่เพชรบูรณ์เนี่ยเริ่มออกมาแล้วดิ เริ่มออกน้ำหนาวอยู่จังหวัด เพชรบูรณ์ ก็ชัยคอนสารอยู่ชัยภูมิมันติดกันเนาะ <laughs> เห็ดน้ำหนาวเลยเริ่มหลั่งลงมาแล้วที่ชุมแพนะ กองอือเยอะอยู่ ลืม แหม นั่นแหละไปชุมแพอย่างดีที่มื้อเช้า ลืมไปถ่ายเอากองเห็ด <laughs> นั่นแหละด้วยความที่แบบว่า ฟ้าวหลายบ่ได้จักคลิป ได้คลิปมันนั่งรถไป <laughs> เท่านั้นแหละ เอาเท่านี้แหละ สำหรับวันนี้เนาะเราพูดถึงเรื่องเห็ด ต่อในเรื่องสองเตือนภัยเนี่ย นะ ก็คงจะไม่เกิน40 นาทีให้มันสรุปไปจบๆไปเลยเอานั่นแหละ คงไม่เอาถึงชั่วโมงหรอกเนาะเดี๋ยวรบกวนคุณโยมแม่คุณโยมป้าคุณโยมพี่คุณโยมเพื่อนคุณโยมน้องคือลักษณะที่ว่า เห็ดที่เราไม่เคยรับประทานอย่ารับประทานแล้วเห็ดเนี่ยรู้ไหมว่า ต้องปรุงสุกเท่านั้นเราเตือนแล้วครั้งหนึ่งต้องปรุงสุกเท่านั้นเห็ดทางที่ดีอย่าไปหมกเห็ด เราต้องแกงนะแกงนะ ถ้าจะ อยากจะหมกเห็ดใช่ไหม เราต้องไปนึ่งให้สุกก่อนแล้วเราค่อยเอามาหมกก็ได้ใส่เครื่องปรุงก็ได้ เราต้องทำให้สุกหมกเนี่ยมันลักษณะคือการเอาห่อใบตองแล้วไปขางไฟหรือในขี้เถ้า นะหรือจะเป็นห่อหมกแบบนึ่งซึงจะดีที่สุดนะคุณโยม นั่นแหละ นะ อ๋อ นั่นแหละ คือในลักษณะนี้นะ คุณโยมแม่กันดา คือในลักษณะนี้เนาะ เห็ดคือเชื้อราชนิดหนึ่งที่กินได้ แต่ถ้าทำไม่สุก มันก็เป็นพิษดีๆ นี่เองแหละ บอกไง กินดิบเจ้าก็ตายคือกัน ฮะ บ่เหลือ เห็ดเนี่ย นั่นแหละ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย โปรดระมัดระวังด้วย เรื่องสุขภาพนะ นี่แหละ เพราะฉะนั้นแล้ว เห็ดอ่ะ ต้องปรุงให้สุกเท่านั้นนะ มีหลากหลายชนิด เขาเรียกว่าเชื้อรากินได้นะ อย่างเราเคยเนี่ย เราจะพูดให้ฟัง การไปเก็บเห็ดน้ำหนาวคุณโยม เห็ดหน้าขาว เห็ดถ่าน เห็ดถ่านมันจะเหมือนกับเห็ดที่ตัวที่มีพิษ ที่เขามันแข็งๆ อะ เห็ดถ่านมันจะไม่แข็งนะ แต่เวลาเราจับเนี่ยมันจะดำ แต่เห็ดอีกชนิดหนึ่งเวลาเราจับมันดำเหมือนกัน แต่มันจะแข็ง มันจะกระด้าง ถ้าตัวกระด้างกระด้างเนี่ย เราสันนิษฐานเลยทันทีว่า หนึ่ง เป็นเห็ดเบื่อ เห็ดเบื่อก็คือนี่เห็ดเมานั่นแหละนะ เห็ดเมาจะมีลักษณะที่ว่า ขาโคน โคนขาเขาเนี่ย จะไม่กวง หนึ่งจะไม่เปราะ บีบแล้วแข็งโป๊ก ดมเบิ่งสปอร์ของเขานี่สิกลิ่นเหม็น บ่แม่นบ่หอมคือจั่งเห็ดไข่เด้ บ่คือเห็ดปวกเห็ดโคนเด้ นั่นแหละ เห็ดที่รับประทานได้นี่ เชื้อราที่รับประทานได้นี่เนี่ย มันจะหอม แต่ถ้าเห็ดมีพิษเนี่ย สีสันเขาจะสวยงามมากเลย เออ นั่นแหละ นี่แหละเป็นลักษณะนี้ ก็สมมาพอควรเนาะ